วันนี้ผมก็จะมารีวิว โอริโอโคคาโคล่านะฮะ ซึ่ง มันเป็น แบรนด์ใหม่ของ โค้กกับ โอริโอซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจับมือกันได้ไงด้วยซ้ำอ่ะ คือแบบเป็นอะไรที่บ้ามาก ผมไปถอยมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นมาไง เห็นว่ามันมีอยู่ก็เลยซื้อมา เฮ้ย ถ่ายมือเดียวลำบากเว้ย เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ เปิดรอแป๊บนึงนะครับ โอเค ด้านในมันก็จะเป็นแบบ สีดำๆอืม เป็นโค้กเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวรสชาติ แบบไม่อวยนะ ถ้าถามรสชาติเป็นไงวะ คือแบบรสชาติมันจะเหมือนแบบ โค้กครับ มันเหมือนโค้ก ที่มีช็อกโกแลต โค้กรสช็อกโกแลตอะแต่มีความเป็น เอ่อเป็นมีความเป็นครีมหน่อยๆอย่างนั้นอะ ส่วนตัว ก็ถือว่าอร่อยและอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ผมคิดว่า ถ้าคุณชอบของหวานอะคุณผมคิดว่าเนี่ยเหมาะ เหมาะเหมาะเลย ถือว่าอร่อยใช้ได้ ถือว่าอร่อยใช้ได้นะโอริโอโคคาโคล่าเนี่ย ตอนผมเห็นแรกๆผมก็ตกใจมากนะเฮ้ยมันมันมีได้ไงวะน่ะ คือคือแบบโคตรงงอะตอนนั้นอะ โอเค วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ วันนี้ก็แค่มารีวิวบลาบลาบลาเฉยเราจะมาสอนแบบเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแบบ รีวิวพวก เอ่อมือในเกมอะไรไม่รู้แหละ นะฮะ